Here we go.
お疲れ様でした。お先失礼します。
ขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะแล้วเจอกันนะ เจอกันพรุ่งนี้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับเกม OshiRabu Waifu Over Husbandos part ที่ 2 กันแล้วนั่นเองน่า เนี่ยทีเกมแบบเนี้ยจำชื่อได้พอไปทีเกมไอ อะไรวะ ไอเกมผีเฮีย The Road to Salvation ใช่ไหม ผมยังจำไม่ได้เลยนะครับ อะไรตำนานผีเฮี้ยนอะไรสักอย่าง ผีสะพานเฮี้ยน ถูถนนสู่ความรอดอะไรประมาณนะครับ แต่เราก็กลับมากับเกม OshiRabu อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ part ที่ 2 part ที่แล้วผมแปลได้ค่อนข้างแย่มากนะครับ part นี้ก็จะพยายามให้ดีขึ้นนะกัน มาก็อันนี้เหมือนจะทำงานแล้วครับหลังเลิกงานนะครับ
お疲れ様。
แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณที่เหนื่อย ถ้าภาษาญี่ปุ่นขอบคุณที่เหนื่อยค่ะ หลังจากฉันได้พูดลา คน ที่ทำงาน ฉันก็ได้ออกมาจาก I left the hotel อ๋อ ออกมาจาก hotel ที่ฉันไปทำงานมา hotel เขาไม่ใช้คำว่าออฟฟิศหรืออะไรหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ แล้วฉันก็เดินทางกลับบ้าน แบบ มุ่งหน้ากลับบ้านเลย
ほんと、
โอ้ย ดีใจจังเลย
浩平君が来てくれて
ฉันจะได้กลับบ้านแล้วเอ้ย
嬉しくて死にそう。
โคเฮคุงกลับบ้านมาแล้ว ฉันตายได้แล้ว โอ้โห ขนาดนั้นเลย อันนี้น่าจะหลัง ไอเรื่องที่เกิดน่าจะตอนเช้า แล้วก็ ไอ part ที่แล้วตอนเช้าไง อันนี้ตอนเย็นละ ฉันก็หยิบโทรศัพท์ของฉันออกมาระหว่างที่ฉันเดินไปด้วย ฉันเปิดเคนโชแอป นะครับ ก็เจอโคเฮคุงรอฉันอยู่ เป็นปกตินะครับ ในชุดทักซิโดของเขาบนหน้าแรกเลยนะครับผม Accompany โห จำคำได้แต่จำคำแปลไม่ได้ Accompany มาพร้อมกับ อะไรอะทำให้ หัวใจของฉันเนี่ยมันแบบ สดชื่นตลอดเวลา รักนะ <laughs> แล้วฉันก็มีความสุข เอ้ย savoring part ที่เราเพิ่งเจอไปเอง โอ้ยฉันก็ได้ลิ้มรสความสุขแล้วฉันก็เหมือน enjoy มั้ง savoring ประมาณ enjoy ฉันก็ได้รู้ว่า ชีวิตของฉันเนี่ยแบบ ไม่มีอะไรต้องเสียใจเหรอ หรือ ที่ฉันคิดอย่างนั้น นี่คุณพี่ไม่เจอกันนานเลย และในเวลานั้นนั่นเอง ฉันก็ได้ยินเสียง ที่ฉันค่อนข้างที่จะตกใจมาก อะเจย
お姉さん、本当に帝都麻生ホテルの人だったんだ。
นี่คุณพี่ ทำงานเสร็จแล้วเหรอทำงาน hotel งั้นเหรอ งานโรงแรมงั้นเหรอ
あなた。
นี่เธอ ฉันก็ได้มองกลับไปข้างหลัง ของฉันอะ มีเด็กผู้หญิงที่ฉันเจอเมื่อวานในคาเฟ่อ๋ออันนี้เมื่อวานเหรอ อ๋อเรื่องเกิดเมื่อวานอันนี้มาเป็นวันนี้ละ กับเด็กผู้หญิงที่ เปล่งประกายดวงตาเปล่งประกายแล้วก็ เฉิดฉายนะครับอยู่ข้างหลังฉัน
何？
อะไรงั้นเหรอ
フィアンセの顔も忘れたの？
ลืม ลืมหน้าคนfinance แบบ คนที่เพิ่งเจอแล้วงั้นเหรอ เอ๊ะฮะ ในเวลานั้นเองฉันก็ ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันได้ยินอะไรอยู่
フィアンセ？
Fiancé อ๋อ fiancé คือ cafe shop เหรอ
プロポーズしてくれたでしょ？それなのにそのままいなくなっちゃうし。
จำได้แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะอย่างนั้นแล้ว ก็อะไรวะ
プロポーズ？
โพส โพส โพ ข้อเสนองั้นเหรอ แล้วก็ ฉันก็ไม่อยากเชื่อโอ้ฝนตก รอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวสักครู่นึง อยู่ห้องพ่อ ให้มันไปอยู่ทำไม 3 2 1โอเคกลับมากันต่อแล้วก็ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเลย
どういうこと？
นี่เธอพูดเรื่องอะไรกัน แล้วดูเหมือนว่า ฉันจะสับสนแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็จะพยายามที่จะแบบ คลีอยู่กับฉันอยู่
名刺あったからいいけどさ。
ถ้างั้นก็ดีแล้ว อันนี้นามบัตรหนู
あ、
นะ
名刺？
เดี๋ยวนะ
ちょっと待って。
เดี๋ยวนะ ฉันไม่อยากเชื่อเลย ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัวฉันเนี่ย บางสิ่ง บางอย่างบางสิ่งครั้งแรก ฉันก็แบบ อะไรอ่ะฉันต้องออกไป ต้อง อะไรอ่ะไปให้พ้นเธอ แต่เธอจับแขนของฉันอยู่ ฉันออกจากเธอไม่ได้เลยอ่ะ โอ้พระเจ้าเอ้ยไม่ใช่ดิ อ๋อฉันพยายามที่จะแกะเธอออก โอ้พระเจ้าเธอถอยไปแล้ว
ああ、ごめんごめん。
โอ้ ขอโทษนะ
そもそも
นี่ฉันยังไม่รู้จักเธอเลยนะเธอคือใคร
どうしてあなたが。あなたじゃなく
หนูเล่น
レン。
เล่น
古舘蓮だから。
เล่น ฟุรุตาจิเรนนะครับ ถ้าภาษาญี่ปุ่นมันจะต้องกลับกันเนาะนามสกุลหน้า
古舘さん。
ฟุรุทาจิซังงั้นเหรอ
あ、どうしてこんなところにいるの？
แล้วมี มาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ แม้ว่าที่ทำงานของฉันมันจะไม่ไกลจากที่นี่ก็เถอะแต่พวกเราก็เจอกันในวันอื่นที่คินชิโชนะครับก็ไอร้านคาเฟ่ที่เราไป นะครับ คอยฟิเดนคอยซีเดนโอ้โห อะไรคือ coincidence coincidence อ๋อบังเอิญอ๋อมันไม่ใช่ confidence แต่เป็น coincidence บังเอิญนะครับมาอยู่ในที่เดียวกัน แต่ผู้หญิงก็ได้ตอบสิ่งที่ฉันสงสัย
だって
ก็
結婚するんでしょ？
พวกเราแต่งงานกันแล้วใช่ไหมล่ะ
で、名刺見て迎えに来ちゃった。
เนี่ย ถูกไหม ดูเหมือนว่านามบัตรของ คุณพี่สาวเนี่ยจะ แล้วก็อ๋อคือมีนามบัตรพี่สาว ดูนามบัตรแล้วก็ มาเจอที่ ทำงาน
名刺？
ฮะ เธอมีนามบัตรของฉันด้วยเหรอ
うん。
ใช่
ああ、これ。
อ่ะนี่ไง แล้วตาของฉันก็มองไปที่การ์ดที่เธอดึงมาจากกระเป๋า มันเป็นโลโก้แล้วก็ hotel ที่ฉันทำงานอยู่ มันเป็นโอ้สแตมป์การ์ดสีทอง
あの時カフェで落としていったの
ก็ คุณพี่ท
覚えてる？
ำหล่นไว้ในคาเฟ่จำได้ไหม
ああ。
อ๋องั้นเหรอ ดูเหมือนว่าฉันจะ จำได้แล้วนะ แต่ฉัน จำได้ว่าฉันทำการ์ดหล่นไป ตอนที่ฉันแบบ เคสอะไรวะ into my phone case ช่างมันเถอะ ฉันเดาว่า น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่หล่นไปแน่ๆเลย โอเค แล้วมันก็บังเอิญ มาอยู่ที่นี่
ねえねえ、アクルって呼んでいい？
นี่ จะเป็นอะไรไหมถ้าหนูเรียกคุณว่า เรียกพี่สาวว่าอากุรุน่ะ ผมเรียกอย่างนี้กัน คุณฟุรุตาจิเรียกฉันอย่างนั้นแล้วก็ อะไรอะในการ์ด เหมือนที่เรียกแบบเพื่อน เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ <laughs> แล้วก็ดูเหมือนที่เธอพูดเธอต้องการอะไรอะว่าพวกเราแต่งงานกันแล้วแต่งงานกันแล้วเหรอเป็นนั่น น่าเหลือเชื่อมากเลย
待って、
เดี๋ยวนะ
結婚？
แต่งงาน อะไร
こんなに熱いプロポーズされたの初めてだし、
หนูก็ช็อกเหมือนกัน ที่
びっくりしたけど、
ไม่เคยมีใครทำอย่างนั้นกับหนูเลย
お姉さん美人だからいいかなって。
แต่ว่าคุณพี่สาว ทำอย่างนั้นแล้วหนูชอบมาก หนูก็เลยแบบโยโร่ <laughs> อะฮะ ทำไมเธอถึง พูดสิ่งที่เธอคิดมากันนะ และหลังจากนั้นฉันก็จำได้ เฟดเบ็ก
結婚しよう。
โอ้แต่งงานกับฉันเถอะนะ <laughs> เอ๊ะ
絶対幸せにする。
ฉันสัญญา
ほんと尽くす。
ฉันจะทำให้เธอมีความสุข
ほんと好き。
ไม่ว่าจะ ฉันจะเลี้ยงดูเธอใช่ไหมดีโวต ฉันจะอุทิศ ตัวให้เธอ ฉันรักเธอมากเลย
お姉さん？
คุณพี่สาว feedback <laughs> อ้าวชิบหายแล้วเอ๊ะ
ああ！いや、
ไม่
あれは違くて。
ฉันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น โอ้คำพูดของฉันที่ฉันพูดให้โคเฮคุงแต่ไม่ใช่เธอ
何が？
อะไรงั้นเหรอ
あれは
นั่นมันคือ
私の。
สา ฉันตัดคำพูดของตัวเอง ฉันไม่ต้องการที่จะบอก เกี่ยวกับเรื่อง นั้นให้ผู้หญิงที่ไม่รู้จัก คนนี้ฟัง มันยากที่จะรู้แต่ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เท่มาก แล้วก็ เกี่ยวกับ ความชอบของฉันด้วย
いや、
แม้ว่าบางที
今更かもしれないけど。
มันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ตาม โอ้โหใส่ซื่อ
それは
คือฉันจะบอกว่า
別の人に言った言葉で。
ฉันบอกคนอื่นน่ะ
別の人。
คนอื่นใครงั้นเหรอ เอโต
じゃあ、
ถ้างั้น
あのプロポーズは嘘だったの？
ไม่ได้ อะไรอะ ไม่ได้บอก จะบอกว่าเรื่องทั้งหมดนั่นเป็นเรื่องตลกงั้นเหรอ ฟุรุทาชิ ทาง <laughs> อะไรอะชิดอะไรวะเพรส ดี กดดัน กดดันฉันแล้วฉันก็แบบ ตอบโต้ไป มันเป็นทางเดียวที่แบบจะ ออฟฟิง แก้มของเธอ พองออกแล้วนะน่ารักมากๆแต่ว่านี่ฉันอายุ16แล้วนะ อายุที่26แล้วนะ แล้วฉันก็ยังชอบแต่ผู้ชาย 2D อีกต่างหาก แล้วก็เธอเป็น 3D แถมยังเป็นผู้หญิงอีก
いや、それはない。
ไม่สิ นั่นไม่ใช่เรื่องตลกหรอกนะ นี่มันน่าเหลือเชื่อมากเลย และแน่นอนว่า สักครู่นะ โอเคกลับมากันต่อและแน่นอนว่า เวลาแบบนี้เนี่ยมันก็แบบ ความจริงแต่ว่ามันก็นานแล้วนะที่แบบ แต่ฉัน ไม่เคยมี ความสัมพันธ์กับเพศเดียวกันเลยนะ
じゃあ本当？
อะอย่างนั้นจริงงั้นเหรอ แล้วตาเธอก็ ดูเปล่งประกายอีกครั้ง ลิทอัพ ไอลิทนี้ก็มาจาก HacLiT เหมือนกันนะแต่ ไม่ที่มาไม่ได้มาจากนี่นะ แล้วดูเหมือนว่าเธอจะแบบ คว้าแขนของฉันแล้วก็ ฉันก็แบบ ไป ปัดแขนเธอออก
ストップ。
หยุดอยู่ตรงนั้นเลย
とにかくそれは誤解なの。
ตอนนี้ฉัน
申し訳ないけど、私はあなたとは付き合えないわ。
ไม่เข้าใจอะไรแต่ขอโทษนะแต่ว่าฉัน คบกับเธอไม่ได้หรอก
そっか。
งั้นเหรอ
そう。
ใช่แล้วเพราะอย่างนั้น
だから。
ดูเหมือนว่าเธอจะเข้าใจแล้วนะ ฉันปล่อยลมหายใจอะไรแบบ โล่งอก แล้วถึงอย่างนั้น เอารัส แล้วเธอยังดูแบบซื่อๆ
でも、
แต่ว่า
私がアクルのこと気に入っちゃった。
ผมชอบคุณนะอากุรุ คุรุราชิก็ยังแบบ ดึงดัน กอดแขนของฉันอยู่อย่างนั้น
結婚は残念だけど、
ถึงมันจะน่าอายก็เถอะ
私お姉さんのこと好きだもん。
ที่พวกเราแต่งงานกันแต่ว่าหนูชอบพี่
だから、連絡先教えて。
ดังนั้นเอาเบอร์ของพี่มาหน่อย
え？
เอ๊ะ ง่ายกันอย่างนี้เหรอ เธอก็ดึงแขนของฉันไปเอ้ยดึงโทรศัพท์ของฉันไปแล้วก็ Adolescent keychain ก็แบบ ที่ห้อยโทรศัพท์นะครับ
ね。
เนะ
あ、
อะไรนะ
え？
เธอรักฉันเนี่ยเหรอ นี่เธอคงจะ โยนคำพูดนั่นไปทั่วเลยสินะแต่ฉันก็ต้องรีบไปจากที่นี่แล้ว
今時の若い子って
นี่เธอ
みんなこんなに推しが強いの？
นี่เด็กๆสมัยนี้นี่ ชอบทำอะไรแบบนี้กันเหรอเนี่ย รุนแรงกันจริงๆเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เด็ก หญิงคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ intense crazy intense แบบ ภาพไปหน่อยแต่ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนดีนะ ต้องรักษาระยะห่างกับเธอ แต่แน่นอนว่าฉันต้องขอบคุณเธอแต่ว่าไม่เคยมีอะไรอะ ที่อะไรฉันจะ คาดหวังเธอแบบมาให้ อ๋อไม่เคยมีสล้าน ไม่เคยคาดหวังให้เธอมาที่ ทำงานของฉันแล้วก็เอาเบอร์โทรฉันไป
はい、LINE。
อันนี้
出して。
นี่อะ อะไรอะ เอาเบอร์มาหน่อย เธอเปิดตาขึ้น I up up and แล้วฉันก็ดูมองไปที่เธอ
何迷ってんの？
ก็คือให้มาเรียบร้อยมีอะไรงั้นเหรอ
いや、
อ่ะฉัน
私がいたら、いろいろハッピーかもよ。私運いいし。
หนูอาจจะอยู่รอบๆนี้ แล้วก็ อาจจะเป็นที่โปรดด้วย นี่หนูโชคดีจริงๆเลย
それは。
อ๋อคือมาเจออะไรแบบนี้อ่ะ <coughs> แล้วก็ <laughs> เฮ้ยเล่นเกมนี้มันเหนื่อยว่ะ โอ้ระดิงสาซื่อสัตย์ ได้เชิญชวนไปที่หนึ่ง Goring Ticket นะครับไลฟ์โชว์ กาชาโอตาคุไลฟ์ นั่นคือ โชคทั้งหมด แล้วก็ดูเหมือนว่าเธอพร้อมที่จะแบบ with my own eye ว่าฉันเป็นคน ว่า มองมาที่ตาฉันแล้วก็ให้รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่โชคดีแค่ไหน
うん。
ฉันเงียบแล้วก็ เอาโทรศัพท์มาจากเธอ ฉันจะมีธุระที่แบบต้องไปทำอยู่ เพื่อปกป้องชีวิตแล้วก็สามีของฉัน แล้วก็ความรักของเรา
ありがとう。よろしくね、アクル。
ขอบคุณนะ แล้วหนูจะส่งข้อความไปหานะอากุรุ และนั่นก็เป็นเรื่องราวที่อากุรุฮายะโฮชิ เจอเรนฟุรุทาชิ หรือเรื่องราวทั้งหมดนั้นHow do you build หรือว่าจักรวาล นั้น ส่งพวกเธอมาให้อยู่ด้วยกัน มาให้เจอกันนั่นเอง นะครับ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยว save ก่อนเลย โอเคสำหรับเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมก็ จบไปแล้วกับสำหรับ part 2 part นี้น่าจะสั้นหน่อยมั้งเพราะผมไม่อยากจะแปลยาวเพราะ เจอคำยากไปก็ยากอยู่นะ แต่ถ้าแปลได้มันผมว่า เล่นไม่กี่นาทีมันก็แปลชิวเลย นะครับผมจะ part หน้านะครับไม่รู้ว่า no way ตรงนี้เนี่ย คืออะไร <laughs> ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปแล้วเจอใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย